อู้ทุกคนมื้อนี้สิพามาเบิ่งหมูน้อย ตาหักคักเด้พุ่นน่ะ โอ้ยที่ว่าเพิ่นไปได้ซื้อกล้วยอยู่สวนมาให้หมูน้อยม้วนนี่ตัวนี้บ่ได้แท้ โอ้ยโอ้ยมีหลายรุ่นตัวละค่ะ มึงเนี่ยอันม้วนนี่ก็กำลังไง โอ้ยบักหลายหนึงเด้พี่น้องพุ่นน่ะ เอาสุๆมานอนสบายแท้ <laughs> นอนในอ่างน้ำแต่อยากหัวแท้พี่น้อง อุ้ยอู้มีหลายรุ่นค่ะ มีหลายรุ่น อุ้ยโอ้ อย่าตกใจอย่าตกใจคอยสิตกใจคือได้ล่ะ โอ้นี่สงสัยเป็นแม่พันธุ์ค่ะนี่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  โอ้ย เออ เพิ่นไปเอากล้วยอยู่สวนน่ะล่ะมาให้มันกินโอ้ย อันนี้คือซีเมนต์พร้อมแล้วเด้นี่เนาะนี่เนาะโอ้ยตาหักแท้ค่ะมึงเนี่ยเฮ็ดตุลุนตินดินอยู่ อ้าอันนี้ยังน่ารักค่ะทุกคน เอ้ยตาหักแท้ยังวะ เอ้ย อันนี้คือจะเป็นแม่พันธุ์เพิ่นน่ะนะนี่เนาะ เอ้ยค่ะมึงเนี่ยเพิ่นพากันนอนเฮ็ดขมหลอมแขมแหลมอยู่ เพิ่นเห็นเขามาเพิ่นเห็นเฮาเข้ามาเพิ่นตกใจถึงเนาะ แต่เอ็นดูคัก อืมเนี่ยมึงเนี่ยนกมานอนในอ่างน้ำน่ะนะ เอ้ย